นี่สวัสดีครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะฮะตอนนี้ ผมอยู่ที่เมืองพลนะครับ โอ้ มาดู ไส้กรองไส้กรอกอะไรเพียบเลยนะฮะมีหม่ำมีอะไรด้วยนะนี่ครับอืมน่ากินมากเลยนะนี่เป็น ร้านที่อยู่ประ ประมาณอยู่ริมทางนะครับ ด้านนู้นตรงไปนี่จะเป็นเอ่อไปโคราชนะครับ แต่ถ้าเกิดไปทางนี้ ทางนี้จะเป็นไปขอนแก่นนะฮะนี่ครับ อยู่ตรงอะไรนะภูมิสุขเมืองพลนะบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยมาเจอร้านเพียบเลยนะ นี่ครับโอ้โหใหญ่มากเลย นี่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 เขาเรียกอะไรเอ่ยเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นหม่ำค่ะเขาเรียกเป็นเอากระเพาะมาทำเขาจะเรียกเป็นหม่ำโค
สวัสดีแม่ค้าด้วยเนาะแนะนำหน่อยอันนี้โอ้อันนี้มันยัง
อันนี้จะเป็นหม่ำจะเป็นไส้ยาวอันนี้เป็นหม่ำเนื้อค่ะ
อันนี้เนื้อเนาะ
ใช่ค่ะจะมีสั้นห้าสิบบาทมีอันสั้นแล้วก็มีอันยาว
อันนี้ยาว
ใช่ค่ะ
กี่กี่บาท
หนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อยาวร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ยาวประมาณหนึ่งคืบเนาะ ไล่ลูกๆนี่หม่ำเหมือนกัน
หม่ำเหมือนกันค่ะเอากระเพาะมาทำอะค่ะจะเป็นลูกละร้อยบาทเหมือนกัน
อันนี้คือกระเพาะมันเนาะกลมๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อมันอยู่ข้างทางนะรถอาจจะดังนิดนึงนะครับนี่ เป็นเป็นหม่ำหมูหรือหม่ำเนื้อ
ที่หม่ำเนื้อหม่ำหมูค่ะ
อ๋ออ๋อสีมันต่างกันเหรอ
ใช่ค่ะ
สีดำสีคล้ำดำๆนี่ก็จะเป็นเนื้อ สีนี้ก็คือหมูนะเออนี่ นี่ครับมีหลายอย่างเลยนะครับมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อแต่มีสองแค่สองแบบเนาะอันนี้อะไรไส้กรอก
อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูค่ะ
ไส้กรอกหมู
ค่ะไม่มีข้าวไม่มีวุ้นเส้นเป็นไส้กรอกอีสานค่ะ
อ๋อ ไส้กรอกอีสานเนาะอ๋อเขาเรียกไส้กรอกอีสาน
ไม่มีข้าวไม่มีวุ้นเส้นใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกหม่ำอันนี้เขาเรียกไส้กรอกอีสาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เยอะเลยอันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ยร้าน
ร้านหม่ำแม่สาว
ร้านหม่ำแม่สาวเนาะนี่ได้รับการันตีความสะอาดใช่ไหมนี่ว่าโควิดอะไรป้องกันโควิดด้วยเนาะจากเทศบาลนะครับนี่
ใช่ค่ะป้องกันโควิดใช่ค่ะ
เยอะเลย โอ้ ผมเห็นตลอดแนวเลยนะมันจะมีเนาะมันจะมีขายมาตลอดเลย
ใช่ค่ะถ้าเป็นเมืองพลมันจะเป็นของฝากค่ะ
แต่เดี๋ยวไม่แน่ถ้าเราโชคดีเราจะเจอร้านที่เขากำลังทำอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ใช่ค่ะก็ลองดู
จะขออนุญาตเดินดู
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก่อนนะครับเนาะนี่ครับโอ้โหมาดูกันดูได้หลายร้านนะวันนี้ นี่ อันนี้ก็มีหม่ำตับส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันเนาะเนี่ยอยู่ริมถนนเลยเมืองพลนะฮะแยกเมืองพลเลยนะครับอ๋อนี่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 ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย มีกำลังทำอยู่ด้วยเนี่ย อ๋อนี่กำลังทำอยู่เนาะ <laughs> อันนั้นกำลังทำอะไรเอ่ย
อ๋อกำลังมัดหม่ำครับ
อ๋อหม่ำนะหม่ำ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  นี่อ๋อนี่หม่ำเนื้อเหรอ
อันนี้เป็นหม่ำหมูครับ
อ๋อหม่ำหมู
หม่ำหมู
อ๋อมีหม่ำหมูหม่ำเนื้อ นี่ขายเป็นข้อข้อเนาะห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ห้า
อ๋อห้าสิบบาท
บาท
สิบบาท
อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปตากแดดอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อไปตากแดด
เนี่ยครับทำสดๆนะครับเพื่อน
โอ้นี่นี่อ๋อต้องเจาะรูด้วยเหรอ
เจาะให้อากาศมันออกครับไม่ให้มันมีอากาศอยู่ด้านใน
ๆครับผม
เจาะให้อากาศมันออก
ใช่ครับ
อืมจะได้แห้งไวๆเนาะ
เพื่อให้เนื้อหมูมันเข้าไปยัดตรงที่อากาศมันว่าง
อ๋อ นี่ อันนี้เป็นโทษนะเป็นไส้เทียมหรือไส้ไส้จริงอ่ะ
ใช่ใช่จริงครับ
อ๋อเป็นไส้จริงเลยเนาะ แต่ถ้าเจอบางร้านเขาจะเห็นตอนที่เขากรอกนะ มันจะออกมาแบบ มันยาวๆเป็นไส้เนาะ
ครับ
อ่า ตอนนี้กรอก อันนี้คือกรอกเสร็จแล้วเลย อันนี้มัดเป็นข้อเฉย
ครับอันนี้มัดเป็นข้อเฉย
ๆอ๋อ นี่นี่นี่
เป็นข้อข้อละห้าสิบบาท
ข้อห้าสิบบาทนะ มันจะมี มันจะมียาวกับสั้นนี่นี่ อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยไอ้ยาวนี่ ยาวเป็นคืบเนี่ยหนึ่งร้อยบาท นี่ หนึ่งร้อยบาท ไส้กรอกหมู นี่ผมชอบมากเลยกลมๆเนี่ย <laughs> มีทุกเกือบทุกร้านเลย นี่ โหน่ากินมากเลย อันนี้จะให้ดีไปย่างไปย่าง ย่างอ่ะไฟเป็นเตาถ่านนะ จะโอเคเลย นะครับ นี่เดินมาดูเรื่อยๆ นี่ นี่คล้ายๆกันหมดเลยเนาะ โอ้ร้านนี้มีแหนม มีแหนมด้วย ส้มวัวใช่ไหมเขาเรียก ส้มวัวนะนี่นี่ นี่ส้มวัว นะฮะ มันจะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ นี่ครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทเนาะ นี่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทยาวๆนี้ อันสั้นๆนี่ห้าสิบบาท ส่วนใหญ่ราคาเหมือนกันหมดเลยเนาะ มันจะต้องเหมือนกันเพราะว่าถ้าขายต่างกันมันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดราคากันนะเพราะขายราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ นี่ครับ อ๋อมีส้มต่อนด้วย นี่มีปลาลงปลาร้าร้านนี้ โอ้ น่ากินครับ นี่มีหมูทอด มีมี มีน้ำปลาร้าเนาะ ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ นี่ นี่ชื่อร้านเขานะครับ นี่เยอะมากเลย โอ้รถก็วิ่งเร็วมาก แหมใครไม่เคยมา อ่าขอนแก่นนะโดยเฉพาะอำเภอเมืองพลเนี่ยแนะนำเลยนะครับมาที่มาที่เมืองพลเนี่ยให้แวะ ลองซื้อกลับไปกินดูนะใครที่ อ่าอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดนะลองแวะมาซื้อแล้วไปชิมดูนะครับ ก็สามารถเก็บได้หลายวันเนาะเป็นการถนอมอาหารมาแล้วนะฮะเราเอาไปผึ่ง อ่าแดดอีกหน่อยนึงแล้วก็อาจจะใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะไว้อยู่ได้หลายๆวันนะครับ นี่เลย นี่อันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ นี่ที่อันนี้คือหนัง หนังควายเนาะหนังควายจี่นะเอาไปจี่เอาไปย่างไฟแล้วก็ทุบๆๆๆแล้วเห็นบางคนเขาเอาไปแกงกับอะไรนะผักขี้เหล็กอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ยทุกร้านจะขายคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนละร้านกันเนาะนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเข้าร้านไหนเนาะ ที่นี่เขาจะมีการโบกรถนะเหมือนกับว่ากวักมือเรียกอะไรเงี้ย ถ้าเราขับรถผ่านเขาจะกวักมือเรียกเลยเนาะ แต่พอดีผม <laughs> เดินถ่ายเนาะ <laughs> ร้านยายเอ็มนี่ร้านยายเอ็มนะโอ้โห นี่ อันนี้มัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
อ๋อ ยี่สิบบาทเนาะ ต้องฟันแข็งแรงนิดนึงเนาะ เออ ต้องใช้ ต้องฟันแข็งแรงนิดนึงเนาะ ถึงจะกินได้เนาะ <laughs> เขาเรียกว่าหนัง หนังควายเนาะ หนังควายนะครับ ยัง ยังพอมีอยู่เนาะ สมัยก่อนก็เยอะเนาะ แต่ตอนนี้ควายยังมีอยู่เหรอ อ๋อ ยังพอมีอยู่เนาะ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ไปดูตัวนี้เขาจะ เขาจะ เอ่อ ผึ่งแดดใหม่ๆเนาะ ตรงนี้นะฮะ นี่มาดูตรงนี้ อันนี้เป็นหมูนะ เนี่ย เป็นหมูนะครับ หมูนั่นเลย โอ้ เพียบเลย นี่ครับ นี่ ไส้กรอกหมูนะ ข้อละสิบบาทนะ แต่เขาน่าจะแถมให้ด้วยนะ เพราะว่าปกติมันข้อละสิบบาท
อ่า
หม่ำหมู หม่ำวัว หม่ำตับ ไส้กรอกอีสานนะ นี่ เพราะบางร้านเขาจะเป็นแบบเป็นร้านอาหารเลยเนาะ นี่ครับ กำลังเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย นี่ เพิ่งจะตากนะ
ใหม่ๆเลยค่ะ
นี่ใหม่ๆเลยเนาะ
อันแห้งแล้วก็มีนะคะ
อันแห้งแล้วก็มีเนาะ
ถูกไหม
อันนี้เขาเรียกส้มวัว
ใช่ค่ะส้มบัว
ส้มวัวค่ะ
ส้มงัวเนาะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ห่อละสิบบาทค่ะ
อ๋อ ห่อละสิบบาทเนาะ
ห่อใบตองอย่างนี้ค่ะสิบบาท
อ๋อ ห่อใบตองสิบบาท
ค่ะ
เป็นเนื้อวัวเนาะ
ใช่ค่ะเนื้อวัวค่ะ
เนื้อวัว แล้วก็ใส่เกลือใส่อะไรนะกระเทียมใช่ไหม
ใช่ค่ะกระเทียมชูรสนิดหน่อยค่ะ
อ่า หมัก อ๋อ ชูรสนิดหน่อย
แล้วก็คั้นนานๆให้เหนียวๆค่ะ
อ๋อคั้นให้มันเหนียวๆเลย
ใช่ค่ะถ้า
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอ ชูรสอ่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่อร่
<laughs> มันไม่
<laughs>
อย
แซ่
ไม่ใส่
ค่ะ
บค่ะ
ไม่แซ่บใช่ไหม อ๋อ ว่าแล้วเชียว
ชีวิตนี้ขายชูรสไม่ได้
มันมันจะไม่นัวนะ
อ๋อมันจะไม่นัว
มันไม่นัว
ค่ะ
มันไม่นัวค่ะ มันไม่นัว
วัน วันนี้ทำเยอะไหมครับวันนี้ เยอะเหมือนกันนี่ โอ้โห
ค่ะเยอะ
เยอะค่ะ
ทำเยอะเลย
ค่ะ
เยอะ
วันหนึ่งหลายกิโลเนาะหมูเนี่ยเนาะ
ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ
อืม
บอกออก
มีแหนมีแหนมขายด้วยนะครับ
มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อนะครับ
ค่ะ
นี่ห้าสิบบาทเนี่ย ใช่ไหม ข้างบนเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ห้าสิบค่ะตัวใหญ่ร้อยหนึ่ง
ห้าสิบ อันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ย ที่เป็นคืบนี่ร้อยหนึ่ง
ค่ะ แต่ถ้าไส้กรอกอย่างนี้ก็สิบห้าลูกร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ สิบห้าลูกร้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
สิบห้าลูกร้อยก็ตกกี่บาท สิบห้าลูกร้อยไม่ถึงสิบบาทเนาะ
สิบห้าลูกแล้วหก
ค่ะก็ก็สิบ
เจ็ด
ลูกละหกบาทกว่า
หกหกบาท เจ็ดบาท
ค่ะ
เออ
เออ
ประมาณหกบาท
หกเจ็ดบาทเนาะ ไม่ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ แต่ว่าถ้าเขาเขาไปขายเนี่ยเขาขายข้อละสิบนะ ถ้าร้านปลีกอะ ร้านปลีกอะ
ถ้า ถ้าเขารับไปขาย
อ่า
ก็แล้วแต่
อ่าถ้า
ข้อละสิบ
ลูกค้าจะเอาค่ะ
ห้าร้อยจะแถมชุดหนึ่งค่ะ
อ๋อห้าร้อยแต่ชุดชุด
อ๋อ
ใช่ค่ะให้เขา
หนึ่ง
เขาก็ได้กำไรเ
มีกำไรด้วย
ครับผมครับ
ออมีกำไรด้วย นี่ครับไอ้สีนี่มันยังเพิ่งจะใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าถ้าใหม่ไม่โดนแดดจะเป็นสีนี้
อ่า
แต่ถ้าโดนแดดแล้วจะเป็นสีนี้ค่ะ
ตอนแดดแล้วจะเป็นอย่างงี้
อันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อค่ะ
อ๋อสีนี้ แต่มันจะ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 เล็กลงมาอีกเนาะมันจะมันจะเหี่ยวมันจะเล็กลงมาอีก
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ
เนี่ยปกติมันจะ
มันมันจะเข้าฝักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นแล้ว
อ๋อมันจะมันแข็งแข็งเนาะ
ใช่ค่ะ จะออกเปรี้ยว แต่อย่างนี้ยังไม่เปรี้ยวค่ะทำออกมาใหม่
อ๋อเปรี้ยวนิดนึง อันนี้ทำเมื่อไหร่เลยเนี่ยเมื่อวาน
ๆอันนี้ห้าสิบค่ะ
ไม่ไม่อันนี้ทำตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
ใช่ค่ะทำเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเนาะ
อันนี้คือทานดิบได้เลย
อ๋อนี่ก็ทานดิบได้
ได้ค่ะ
ย่างก็ได้
ค่ะ
อ๋อกินดิบได้เนาะ
แต่คนอีสานส่วนมากก็จะทานดิบกัน
อ๋อกินกับพริกเหรอเม็ดพริกเหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่ คนอีสานจะกินดิบเนาะนี่ครับ ก็ หนึ่งคนก็ อาจจะกินแค่ครึ่งเดียวเนาะเพราะว่าอันนึงมันจะเยอะไปเนาะ
ค่ะ
บางคนกินแบบกินกับข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ค่ะ
เออข้าวเหนียวปลาร้าบองด้วยแล้วก็กินพวกนี้
ข้าวเหนียวพริกกระเทียมค่ะ
พริกกระเทียมเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นของเด็ดของทางอีสานเลย ไส้กรอกหม่ำ เออไส้กรอกอีสาน หม่ำหมูหม่ำเนื้อนะนี่ครับ โอ้น่ากินมาก นี่โอ้ร้านนี้ร้านใหญ่นะเนี่ย ร้านใหญ่มากเลยนี่ อันนี้เขาเรียกลูกบอลลูนนะใช่ไหม ลูกบอลลูนเหรอ
ใช่เป็นแบบ
อ๋อหม่ำจกมกเนี่ยนะหม่ำนะฮะ นี่ เอาแล้ววันนี้ไม่เห็นเขาโบกไม่เห็นเขาโบกรถกันเลยวันนี้
วันนี้รถน้อย
วันนี้รถน้อยปกติเอ้ยวันนี้วัน
ผ่านมา
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอคนต้องเยอะสิเนี่ยเนี่ยปกติเขาจะเขาจะโบกงั้นนะ เขาจะโบกเรียกคนอย่างเงี้ยเออแถวนี้เขาจะโบกเรียกคน โอ้ไกลเนาะ
ทำอะไรกันเหรอคะ
นี่ครับ โอ้สูงไกลเกิน <laughs> นี่ โอ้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  โอ้ เรารับคนละครึ่งด้วย อือฮึ นี่มีหนังวัวเฮ้ยหนังควายเนาะ หนังควายถุงละร้อย โอ้ถุงละร้อยนะครับ อ่าอะไรยี่สิบเนาะ กำละยี่มาละยี่สิบอ๋อมาละยี่สิบ นี่ครับร้านนี้ก็ร้านใหญ่ อันนี้เป็นร้านที่นั่งกินได้ด้วยใช่ไหม อ๋อสามารถนั่งกินที่ร้านได้เนาะบางร้านเขาจะมีโต๊ะนั่งนะฮะนี่ครับ น่ากินมากเลย นี่ทุกร้านเขาจะมีห้อยแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับหม่ำเมืองพลนะฮะยังไงใคร ที่มาขอนแก่นนะโดยผ่านอำเภอเมืองพลก็สามารถ ซื้อแวะไปรับประทานได้นะฮะนี่ครับ